จะมีนักธุรกิจผู้ร่ำรวยสักกี่คนที่ติดอยู่ในจราจร กองเอกสาร และฟาดฟันกับการทำงานสัปดาห์ละ สี่สิบ ชั่วโมง อย่างที่คิด ไม่มีสักคน วิธีการทำงานแบบเก่าๆ อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญเรียกว่าการทำงานแบบได้รับเงินจากการลงทุนลงแรงกลับมาเพียงครั้งเดียว อย่างที่เป็นอยู่ เป็นการหาเงินแบบทางเดียว แต่จะเป็นอย่างไรถ้าคุณสามารถครอบครองธุรกิจของคุณ และเปิดช่องทางในการมีรายได้เพิ่มขึ้น คงเหมือนการเดินทางจากจุดนี้ไปยังจุดนั้น มาลองวิเคราะห์กันดู โดยการสร้างทีมงาน คุณจะมีรายได้ตามความขยันของทีมงาน และเมื่อทีมของคุณเริ่มเติบโตอย่างต่อเนื่อง คุณก็จะมีรายได้ต่อเนื่อง ด้วยระบบที่สร้างความเป็นไปได้อย่างไม่จำกัด โอเค ถ้าเรานำแนวคิดนี้ไปใช้และทวีคูณมัน สัก หก เท่า เลิกคิดถึงการไปตามบ้าน ให้คิดแบบโลกาภิวัตน์ ลองจินตนาการว่าเราสามารถสร้างรายได้จากที่ไหนก็ได้ อาจจะเป็นตอนที่เรากำลังจิบกาแฟตอนเช้า กำลังส่งลูกไปโรงเรียน และแม้แต่ตอนเข้านอน ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้ ง่าย คุณมั่นใจได้ ระบบนี้เรียกว่าการสร้างรายได้ต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างผู้บริหารระดับผู้นำมากมาย คุณได้รับเงินทุกครั้งที่มีการขายโดยทีมงานของคุณจากที่ใดก็ตามในโลก โอกาสในการสร้างรายได้นั้นไม่จำกัด ยกตัวอย่างจากหนทางรายได้เพียงทางเดียว สามารถสร้างรายได้มากถึง สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ในหนึ่งสัปดาห์ คุณไม่ได้เข้าใจผิด มีรายได้มากกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ทุกๆ เจ็ด วัน ทั้งหมดทำเสร็จเรียบร้อยด้วยทฤษฎีที่ได้รับการพิสูจน์และระบบสมัยใหม่ของโลก เริ่มธุรกิจโดยไม่มีการกู้ยืม สัญญาวุ่นวาย หรือเรื่องปวดหัวต่างๆ แล้วคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ชะลอความชราแห่งอนาคต ในขณะที่คุณกำลังดูวิดีโอนี้ มีคนหลายพันคนเหมือนคุณในประเทศต่างๆทั่วโลกได้ใช้ประโยชน์จากโอกาสตรงนี้ พวกเขาได้ใช้ชีวิตอย่างที่หลายคนฝันถึง ในอุตสาหกรรมที่ความต้องการได้พุ่งทะยานขึ้นไปสู่ระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน ผลิตภัณฑ์ชะลอความชราตั้งเป้าที่จะพุ่งขึ้นไปแตะยอดขายที่ สามแสนล้านเหรียญภายใน สาม ปีข้างหน้า ลองคิดดูสิ ระบบโครงสร้างพื้นฐานครอบคลุมทั่วโลก ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม แผนผลตอบแทนทางการเงิน ที่ให้คุณสร้างรายได้ถึง หก วิธี มากกว่าที่คุณเคยมีมาก่อน แล้วจะรออะไรอยู่ คุยกับคนที่ส่งวิดีโอนี้มาเกี่ยวกับทางเลือกที่เป็นไปได้ ที่คุณจะเริ่มต้น เป็นวิธีที่คุณจะสะสมรายได้ และประสบชัยชนะ บุคลากร แผนงาน ผลิตภัณฑ์ นี่คือวิธีที่เราเปลี่ยนเกม Jeunesse รายได้มากขึ้น อ่อนเยาว์ยิ่งขึ้น สนุกกับชีวิต ขอต้อนรับสู่คนรุ่นเยาว์